ต้นผักกูดเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่ง ขยายพันธุ์จากสปอร์ที่อยู่ด้านหลังใบที่ใบแก่ๆนะคะ หรือการแยกเงาจากกอที่เจริญเติบโต รากของผักกูดก็จะแผ่ไปบนพื้นดินลักษณะนี้นะคะ รากผักกูดจะไม่ลงลึกในดิน
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้มาเจอกับผักกูดอีกแล้วนะคะ ไปชมผักกูดกันดีกว่าค่ะ เมื่อเราปลูกผักกูดไปประมาณ1ปีนะคะ เราก็จะมีต้นผักกูดเพิ่มขึ้นเยอะแยะค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นผักที่ขยายพันธุ์ได้ทั้งด้านทางสปอร์นะคะ และการแยกเงา เงาก็คือรากที่ไหลไปนะคะ รากที่แผ่ไปแบบนี้ แล้วก็มีต้นอ่อนเกิดขึ้น ที่รากก็จะมีต้นอ่อนนะคะ แล้วที่กอของเขาก็จะมี หน่อเกิดขึ้น หากเราปลูกเลยที่สวนตัวเอง ถอนขึ้นอย่างนี้และไปปลูกทันที ต้นผักกูดก็จะติดเป็นต้นใหม่ได้ดีค่ะ แต่หากมีการนำส่งไปปลูกที่อื่นนะคะ ต้องตัดรากออก เพราะปลายรากจะแห้งเหี่ยวค่ะ อย่างนี้ค่ะ ต้องตัดรากออกแบบนี้นะคะ จึงจะนำไปปลูกที่อื่น พอ คนใหม่รับไปนะคะ หรือเราไปปลูกที่อื่น ก่อนปลูก ได้ต้นไปอย่างนี้ นำไปแช่น้ำไว้ก่อน1คืนนะคะ เนี่ยปลูกได้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ต้นผักกูดตายนะคะ อย่าเห็นว่าไม่มีรากแล้วตายค่ะ คือรากส่วนปลายจะโดนตัดออกนะคะ เพราะรากจะแห้ง นี่ก็คือ1ต้นนะคะ ไปถึงปลูกได้เลย นี่จะมีต้นอ่อนอยู่ตรงกลาง เวลาเราปลูกฝังลงไปในดินนะคะ ประมาณ ท่วมรากค่ะ ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ ฝังลงไปในดินประมาณนี้ อย่าฝังตื้นเกินไปนะคะ ถ้าตื้นเกินไปความชุ่มชื้นที่กอผักกูดใหม่จะไม่มีค่ะ เนี่ยต้องฝังไปประมาณนี้นะคะ ที่ย่าชี้นิ้วเนี่ย ให้เขาฝังลงไปในดินนะคะ ผักกูดจะเติบโตได้ดีในดินที่มี อินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็คือมีปุ๋ยนั่นเอง มีปุ๋ยธรรมชาติหรือปุ๋ยคอกนะคะ เราจะปลูกแบบแนวตั้งหรือเอนเอนก็ได้ทั้งนั้นเลย เวลาปลูกต้นนะคะ แล้วแต่ความสะดวกหรือความถนัดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อผักกูด ที่สวนยาย่านะคะ หากได้ต้นเล็กๆติดไปบ้างก็อย่าตกใจนะคะ เพราะว่ายาย่าแถมไปค่ะ คือพอถอนต้นผักกูดมาแล้ว ติดทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ บางทีเราต้องการต้นใหญ่นะคะ แต่ต้นเล็กติดมาด้วย ก็แถมไปนะคะ ไม่ได้คัดออกเพื่อนำไปปลูกที่ใหม่ เพราะว่าที่บ้านย่าย่าก็ไม่มีพื้นที่แล้วค่ะ มีพื้นที่เพียงนิดเดียว ก็พยายามทำพื้นที่ทุกตารางนิ้ว ให้ต้นไม้ได้อยู่ร่วมกันหลายๆชนิดนะคะ พอเรามีต้นไม้หลายๆชนิด อาหารที่มีตามธรรมชาติก็จะมาเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นผักตำลึง หรือต้นกระสัง หรือต้นผักอื่นๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ หรือเรียกว่ามือใหม่ หากปลูกแค่พอเก็บไว้บริโภคในครัวเรือน พื้นที่นิดหน่อยแบบย่าย่านะคะ ย่าย่าอยากแนะนำจากประสบการณ์ตัวเอง ให้ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ปลูกผักกูดใต้ต้นไม้ใหญ่ เราจะได้ผักกูดที่เป็นต้นใหญ่ ยอดใหญ่ ยอดจะอวบอ้วนมากกว่าเราปลูกเขากลางที่โล่งแจ้งแล้วเราพรางซาเลนให้นะคะ เราพรางซาเลนให้ในที่โล่งแจ้ง เพื่อให้ต้นผักกูดได้รับแสงน้อย ต้นผักกูดชอบแดดร่มรำไร แต่ถ้าเราเลือกได้นะคะ เราเลือกที่จะปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ ต้นผักกูดก็จะสวยงามกว่าที่อยู่ในซาเลนค่ะ เพราะย่าย่าเปรียบเทียบของตัวเองนะคะ ต้นผักกูดตรงนี้อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นกล้วย ต้นผักกูดในซาเลนเขาแตกเงาแล้วไหลออกมานอกซาเลนนะคะ เขามาอยู่ที่โล่งแจ้ง แต่ที่โล่งแจ้งตรงนี้เป็นร่มของต้นกล้วย ยอดผักกูดจึงใหญ่ ยาว และอวบน้ำมากกว่าที่อยู่ในซาเลนนะคะ ทั้งที่เป็นชนิดเดียวกันแล้วก็ปลูกพร้อมกันค่ะ คงจะเป็นเพราะว่าใต้ร่มไม้ใหญ่ จะมีความชุ่มชื้นมากกว่าในซาเลนนะคะ คือธรรมชาติของไม้ใบใหญ่นะคะ เขาจะเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ตัวเอง มากกว่าที่ในซาเลน เพราะว่าที่ย่าย่าสังเกตนะคะ ต้นผักกูดใต้ซาเลนเราก็รดน้ำให้เหมือนต้นผักกูดข้างนอกนี่แหละค่ะ แต่ต้นผักกูดจะสั้นกว่าที่อยู่นอกซาเลนนะคะ นี่คือจากประสบการณ์นะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับนำไปปรับแล้วทำดูนะคะ ต้นผักกูดหากเรายังไม่มีต้นพันธุ์ เราซื้อเพียงครั้งเดียวค่ะ ปล่อยไว้ประมาณ1ปีนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อขึ้นมาเยอะแยะ และหน่อเขาจะไหลไปเองในพื้นที่ที่ชุ่มชื้น เขาจะไหลไปในพื้นที่ที่ชุ่มชื้นแล้วก็เจริญเติบโต อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เขาไหลมานอกซาเลนค่ะ ต้นจะใหญ่และยาว เนี่ยนะคะ ใบจะใหญ่และใบยาวมาก ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องเดินไปเดินมานะคะ จึงต้องตัดออก เพราะหากเราปล่อยให้เขาโต เราก็ไม่มีพื้นที่จะเดินไปเดินมาค่ะ ผู้ที่ปลูกผักกูดใหม่ๆอย่าใจร้อนนะคะ ไม่ใช่ปลูก1วันแล้วพรุ่งนี้ไปดูว่าเจริญเติบโตหรือยัง เหมือนย่าย่าปลูกใหม่ๆนะคะย่าย่าเฝ้าดูทุกวันจนรู้สึกว่าตัวเองเบื่อ คือเราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ เราปลูกต้นผักกูดใหม่ๆนะคะ รดน้ำวันหนึ่ง3เวลา4เวลาก็ได้นะคะ แล้วแต่สภาพอากาศค่ะ ผักกูดชอบความชุ่มชื้น รดน้ำบ่อยยิ่งดีค่ะ แต่เราอย่าเร่งให้เขาโตไวนะคะ เขาจะเติบโตของเขาเอง ถ้าเราเร่งเราจะรู้สึกว่าต้นผักกูดเราไม่โตนะคะ เราค่อยสังเกตว่าเวลาผ่านไปแล้วประมาณ1เดือน2เดือนค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างนะคะ เมื่อเราปลูกใหม่ๆอย่าลืมถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เราได้เปรียบเทียบความแตกต่างไงคะ ถ้าเราไม่ถ่ายรูปแล้วเรารู้สึกว่าไม่โตเลยเบื่อจัง เหมือนย่าๆเคยรู้สึกนะคะ แล้วทิ้งเขาไปเลยค่ะ อยู่ต่อมา3เดือน หันไปมองอีกครั้งหนึ่งเขาโตขึ้นมาจนผิดตาทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกใหม่ๆถ่ายรูปวันแรกไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ย่าย่าก็เดินท่อนะคะ ฝังสปริงเกอร์แรกๆนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้สปริงเกอร์แล้วค่ะ แค่รดน้ำหรือเราสาดน้ำเอาก็ได้ เพราะพื้นที่ไม่เยอะค่ะ ดูแลไม่ยากเลย ศัตรูพืชไม่มีนะคะ ไม่เคยเจอศัตรูพืชค่ะ อาจจะมีก็ได้ แต่โชคดีที่ย่าย่าไม่เจอเลยนะคะ แต่ที่ชื้นแฉะก็ระวัง <laughs> สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็ระวังงูเท่านั้นเองค่ะ เมื่อก่อนปลูกเฉยๆ ไม่ได้คิดจะขายหรอกนะคะ ทีนี้พอต้นผักกูดแตกกอมาเยอะ ย่าย่าเคยถอนออกแล้วเอาไปทิ้งนะคะ คือเอาไปทิ้งไว้เฉยๆ ไม่รดน้ำเขา เพราะเขาแตกกอเยอะมาก ต่อมาก็เลยมีความคิดว่าแบ่งปันเพื่อนๆดีกว่านะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการแบ่งปันหรือการจำหน่ายต้นผักกูดนี่แหละค่ะ พื้นที่ไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าพอเขาแตกกอเยอะ มันก็ทำให้ต้นของเขามีมากขึ้น เราก็สามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิป สำหรับคนที่ปลูกต้นผักกูดแล้ว ต้นเป็นอย่างไรบ้าง ส่งรูปมาอวดย่าย่าทางไลน์บ้างก็ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย